สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดียามแลงๆ ครับพี่น้อง เลิกงานพอดีครับ มาครับ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเฮาครับ ฝนก็ตกเบิดมื้อแล้วครับ ดีแต่ว่ามันเซาครับพี่น้อง นี่ใครแต่ว่ามันเซาเลยมื้อนี้ อึบ ชึบ ชึบ คือไม่แล้วครับ <laughs> โอ้ย พายุกำลังเข้าช่วงนี้ก็ได้ ครึ้มมาแล้ว ค่ำมาก็ครึ้มมาแล้วครับ เช้ามาก็ตก มื้อเช้านี่ตกอย่างหนักเลยครับ โอ้ บ่ต้องสืบเลยครับมื้อเช้านี้ ถ้าตกอีกมื้อเช้านี่ โอ้ย คิดยากอยู่ครับพี่น้อง เอารถใหญ่มาเนี่ย มื้อเช้ามันยังไคแน่ครับ มันเป็นวันจันทร์ครับ วันจันทร์แล้วมันบ่มีรถ มันบ่มีรถ แต่เขาอีกกะหนึ่งครับ ถ้าตกอีกมื้อนี่ โอ้โห สงสัยสิได้เอามอไซค์มาแล้วครับ ใส่เสื้อกันฝน ถ้ามีรถอีกกะหนึ่งเนี่ย ถ้าเขามาสายเด้ มันบ่มีหม่องจอดครับพี่น้อง มื้อนี้ยังไคอยู่ เป็นวันจันทร์ครับ มืดครึ้มมาอีกแล้วครับ บรรยากาศแลงๆ ของวันจันทร์ครับ ไฟเขียวละวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนกะ โอ้ เย็นดีครับข้างนอกครับ บรรยากาศดีครับ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ใส่พลังงานหลายครับ <laughs> ใส่พลังงานหนักมากเลย เมื่อยแหละครับ ชีวิตคนใช้แรงงานครับพี่น้อง บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเพิ่นครับ ติดไฟแดงข้างหน้าครับ มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกแต่เช้า คนเอารถมาหลายครับ เอารถส่วนตัวมาหลาย โอ้ อยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ขอโทษ <laughs> ขอโทษขออภัยครับ หาวนอนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เย็นๆ นะ ถืกแอร์เย็นๆ เป็นจากง่วงอยากนอนนะครับนี่ครับ โอ้ ผู้สาว ผู้สาว ผู้สาวครับ เบิ่งผู้สาวผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำทางนะครับ พอได้แก้ง่วงนิดจักหน่อย พอได้กระชุ่มกระชวยเนี่ยครับ พอได้มีแฮงได้ครับ พอมีชีวิตชีวาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ได้เบิ่ง <laughs> ถ่ายคลิปพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ผมก็เบิ่งผู้สาวผู้สาวนำทางเนี่ย โอ้ย <laughs> มันกระชุ่มกระชวยนะพี่น้องเนาะ สาวๆ โรงงาน โอ้ ยาวเหยียดเลยครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศคุ้นหน้าคุ้นตาครับ สำหรับคนที่อยู่ในนิคมนะครับ เฮ็ดงานซุมื้อครับ คนโรงงานก็สิเป็นภาพแบบนี้แหละครับ เวลาฝนตก คนโรงงานเขาก็เอารถมาหลายครับ มามันก็สิเป็นภาพแบบนี้แหละพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยรีบเร่งหรอกครับ ไปเรื่อยๆครับ เพราะรถมันติดครับ ไปเร็วมันก็เบียดกัน มันบ่คือมอไซค์ครับ มอไซค์มันยังพอได้ไปนำซอยนำซอกแซกไปได้ครับ ค่อยๆไปครับ เดี๋ยวก็ฮอดห้องเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งวิวนำทางครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำทางครับ เดินทางไปด้วยกันครับ แตกบึนๆไปแล้วครับ แฮงอันครึ้มมาจั่งซี้ว้ายครับ จวดได้ก็จวดแล้วครับ <laughs> มอไซค์จวดอย่างเดียวครับ ครึ้มมาจั่งซี้ มาพร้อมกับความชุ่มฉ่ำฮะ ค่ำนี้ ตกแท้ครับ มื้อแลงนี่ครับ บ่เหลือครับพี่น้อง ตกก็ตกโลด แต่ว่าอย่าตกกันยามคนไปเฮ็ดงานเด้อ เนาะพี่น้องเนาะ ตกจัก 4-5 ทุ่มนี่ 5 ทุ่มไป เอาจักฮอดตี 5 แล้วก็พอ ตี 4 แล้วก็พอ คนเขาเจ้าสิไปเฮ็ดงานตี 5 ครับ <laughs> ดูตนเขาเจ้าครับ คือว่าแล้วครับ ห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ได้ครับ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากนอนแล้วก็ทั้งอยากนอน ทั้งอยากกินข้าวครับ โอ้ มุนเอเล่ครับ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พ่อๆแม่ๆพี่ๆอ้ายๆเอื้อยๆครับ ที่เข้ามาติดตามช่องบักหล้าลูกกกเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ เพราะบางคลิปผมก็บ่มีหยังหลายพี่น้องครับก็มีแต่นี่นะครับ เป็นเอาวิวบรรยากาศให้พี่น้องเนี่ยมาเบิ่งครับ การใช้ชีวิตของพี่น้องชาวโรงงานเฮาครับเนี่ยเป็นการไปกันมาเนี่ยนะครับ เป็นงานมาเฮ็ดงาน ซื้อกับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้าเป็นกินอยู่จั่งใดครับ กับข้าวกับน้ำเฮา กินจั่งใดคือบ้านเฮาบ่ กับข้าว เป็น แนวใดเฮ็ด เป็นตาแซ่บบ่แนวกิน มีของอีสานบ้านเฮาบ่ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามครับว่าเบิ่งให้ครับผมกับเป็นก็ถือว่าเขามาเบิ่งให้ก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงแล้วครับผม จังไดก็ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อครับเด้อ กดไลค์ให้แหน่ครับ ไลค์มันขึ้นหน่อยครับพี่น้องครับ เอาสัก10ก็ได้ดอก <laughs> เซนโกเบน ซีคิวริต เจ้ากำลังเข้ากะครับ ผมว่าเข้ากะแน่ผู้กลับบ้านแน่ครับ สามกะแน่บางโรงงานก็ได้ครับ เฮ็ดสี่หยุดสามบางครั้งบางครั้งบางคนบางหม่องบางโรงงานก็ เข้ากะบ่ายโมงก็มีแน่ แต่ผมก็บ่เคยได้เฮ็ดหรอกครับ แต่ว่า คือได้ยินมา บางคนรุ่นน้องครับโอ้ระวังเด้อ อันตรายครับ เพราะว่าคือจั่งซี้แหละพี่น้องเมื่อกี้นี่ครับ คือเฮาออกจากหน้ารถเนี่ยครับ พรวดพราดลงไปเนี่ยอันตรายครับ เพราะว่าในเขตโรงงานรถมันหลายอยู่แล้วครับ ต้องค่อยๆออก ส่องออกไปก่อนครับ แนมซ้ายแนมขวาก่อนพี่น้อง มัน โอ้ น่ากลัวเลยครับ อุบัติเหตุพลาดมาแล้วมันก็ยากลำบากครับ ไปแล้วครับ รถส่งผักตัวเด้ เนี่ย พี่น้อยแต่ละ ไฟเขียวก็ได้ <laughs> พี่น้อง แอง แอง หน่อยเดียวเลย แต่ก็บ่โดนหรอกครับ ฝั่งซ้ายเฮาไปแล้วก็ พอฝั่งซ้ายไปเบิดแล้วก็ ทางเฮาแล้วครับ ไปต่อมา จึ๊บ ค่อยๆขยับไปทีละน้อย ทีละน้อย โอ้ย เบิ่งเช้าเบิ่งข่าวครับ แต่ละหม่องมื้อเช้าฝนตกแฮงน้ำท่วมพี่น้องครับ โอ้ จั่งใดก็ฝากความปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางหม่องบางทีเฮาบ่คุ้นชินน้ำท่วมนี่ บ่ต้องฝืนหรอกครับ อย่าสู่ไปครับ โอ้ น้ำท่วมมื้อเช้านี่ก็เห็นหมู่แล้วครับ เอามาเปิดให้เบิ่ง โอ้ รถท่วมครึ่งรถแล้วครับ รถเก๋ง บางหม่องก็ท่วมแฮงอีหลีครับ ช่วงนี้ฝนตกแฮง มันตกแล้วมันบางหม่องมันขี้เหงื่อพวกไม้มันก็ไปอุดตันครับ โอ้ย อันตรายครับน้ำนี่ก็ได้ หน้าฝนตก คันตกบ่ต้องห่วง แถวนี้ตกครับ ตกแบบเป็นตาย้านนะครับ <laughs> ตกจนท่วมนะ โอ้ ก้อนนี่ใหญ่พี่น้อง เป็นตาย้านนี่ครับ เปิดฟังดูครับผมพี่น้อง โอ้โห ดำมากครับ โอ้ มืดครึ้มมาแล้ว ได้เวลาเพิ่น บาง 4 โมงแลงยังแดด มีแดดอยู่เด้พี่น้อง นี่ครับ ถ้าคิวต่อไปครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ไปแล้วก็เป็นฝั่งเฮาครับ คิวเราแล้ว โอ้ ได้ไปแล้วพี่น้องครับ เกือบ 6 โมงพอดีครับ เพราะว่ารถมันหลายครับ มื้อนี้ฝนตก รถหลายก็ใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ บ่จักหน่อยพี่น้อง หลายเติบอยู่ครับ หน้าฝน หน้าฝนนี่ผมก็มักหน้าฝนอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันก็คัก คักอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ยาก เป็นอุปสรรคต่อการไปเฮ็ดงานครับ แต่สมัยตะกี้ โอ้ คักเลยครับ เด็กน้อยอยู่บ้าน นอนฟังเสียงฝนตกใส่หลังคา ใส่สังกะสีครับ แต่มันแปลกเด้พี่น้อง อยู่บ้านนี่ฝนตกใส่สังกะสีนี่บ่ได้อยากไล่เลยครับ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าฝนตกนอนฟังเสียงฝนตกใส่สังกะสีนี่ โอ้ หลับครับ เคลิ้มแบบ โอ้ ได้ฟีลขนาดครับ มันแปลกเลยครับ มันบ่ได้อยากไล่เด้ ฝนตกใส่สังกะสีนี่ เคลิ้มนั่นแหละ แบบหลับดีเลย ตุ้มผ้าห่มนอนแบบ โอ้ ม่วน แต่ว่าเฮาได้ยินมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกใส่สังกะสีเดี๋ยว โอ้ จาก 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 โอ้ เคลิ้มกับหลับดีขนาดเลยแหละ ตุ้มผ้าห่มตะกี้ โอ้ โอ้ อย่าเพิ่งเด้อครับ ไปซะก่อน <laughs> หิวข้าวนะพี่น้อง อยากกินแนวเย็นๆ เด้อครับ เนาะพี่น้องเนาะ แนวเย็นๆ มีฟองจักหน่อยครับ <laughs> จวดครับ ไปได้เนาะครับเนาะ ทั้งต่างจังหวัดครับผม ทั้งอันพี่น้อง FC ครับ ทั้งพ่อๆ แม่ๆ ทั้งพุ้นครับ ทั้ง เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ฝนตก มีฝนตกดีบ่ครับ คือทั้งพี้บ่ เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเว้ามาจากันได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกดีบ่ครับทางนั้นครับ ฝนตกดีคือทางพี้บ่ ทางหน้านี่ก็ตลาดครับ ตลาดกับข้าวกับน้ำ อู่ข้าวอู่น้ำเฮาทั้งหลายๆ หม่องครับมาซื้อครับ อีสเทิร์นซีบอร์ดแน่ ซอยสุพรรณแน่นะครับ มาเฮ็ดงานในอีสเทิร์น เฮ็ดงานแถวไอ้อีสเทิร์นสยามนี่ครับ สยามอีสเทิร์นเฮานี่ แต่อมตะเนี่ยว่าหอพักหลายครับ หลายหม่องหลายบ่อน เพิ่นเฮ็ดงานอยู่คนละบ่อนแน่ ทั้งเหมราชแน่ มันอยู่จุดศูนย์รวมพี่น้องครับ ตลาดยามมื้อแลงก็ โอ้ อูหนาฝาคั่งครับผม กับข้าวกับน้ำ บ่ได้พาพี่น้องไปย่างเลาะจักเทื่อครับ ได้หลายคลิปอยู่ครับที่ผมถ่ายไว้ สามารถเข้าไปเบิ่งได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าผมก็เข้าไปย่างเลาะตลาดเล่นอยู่ครับ ไปย่างถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง การจับจ่ายซื้อข้าวกับข้าวกับน้ำ โดนเทื่อไปเทื่อหนึ่งในตลาดครับ มันก็ <laughs> ได้ฟีลอีกแบบหนึ่งครับผม ผมอยากไปถ่ายนำตลาดบ้านเฮานะพี่น้อง ตลาดสดกับตลาดแบบแถวบ้านเฮามันเป็นตาถ่ายครับ ผู้สาวครับ โอ้ย ใจเย็นเด้อครับ ไปก่อน ทำเลดีนะครับ ทะเลหม่องนี้ครับ เหมาะสำหรับมานั่งกินเล่นครับ เหมาะสำหรับนั่งเล่น <coughs> พาพี่น้องมาเลาะทางพี้ครับผม <coughs> อาจจะไปทางไหนก็ไปได้ครับผม มันทะลุออกถนนเดียวกันได้ครับ เดี๋ยวมาทางนี้เอา มาทางพี้ มาคิด โอ้ กำลังอะยะเด้อพี่น้องครับ โอ้ย แม่นตกแล้วบ่นี่ คือสี <laughs> ควันๆ เนี่ยบุ จั่งใด บ่แม่น บ่แม่น กำลังอะยะแล้วครับผม กำลังอะยะแล้ว อะยะแล้ว ค่ำนี้เลิกงานนะครับ 5 โมงครับ แตกแซวๆ แล้วครับ <coughs> โอ้ย แพ้อากาศครับพี่น้องครับ ฝนตก อากาศเย็นๆ จักหน่อยบ่ได้ เจอแอร์จักหน่อยบ่ได้ ตันดังดอกครับ เอา เข้าเลย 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 รถส่งพนักงานครับ เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาพบมาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม จะได้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่นะครับเด้อ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ